แกรนด์โอเพนนิ่ง บิ๊กเอ็มโผล่ช่องดังหลังเป็นอิสระ หลังจากโดนอดีตต้นสังกัดอย่างช่อง เจ็ด เอช ดี ล่อนจดหมายยกเลิกสัญญา เหตุจากดราม่าถูกรางวัลที่หนึ่งทิพย์ไปล่าสุดมีตาดีเห็นพระเอกหนุ่มบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ไปโผล่ที่ช่องแปด จนลือสะพั่งว่าอาจจะได้ฤกษ์แกรนด์โอเพนนิ่งเปิดตัวลงละครเรื่องใหม่กับช่องแปดแน่นอน ล่าสุดยืนยันด้วยภาพแบบชัดเจน เมื่อผู้บริหารช่องแปดลงภาพคู่กับบิ๊กเอ็มและผู้จัดเอ๊ะช่องแปดอย่างเอ๊ะ อิสริยาด้วย โดยโปรเจกต์แรกของบิ๊กเอ็มกับช่องแปดคือเรื่องอะไรมารอลุ้นกัน